ชาวบ้านแห่ขอเลขเด็ดล้วงตุ่มน้ำมนต์โบราณพระพุทธเจ้าน้อย หาเลขเด็ดหลังเมียผู้ใหญ่บ้านถูกหวยงวดที่แล้ว10ใบ สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง 3A ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ชาวบ้านบรรดาคอหวยแห่ขอพรพระพุทธเจ้าน้อยนะคะ วัดดังที่อัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ ต่อแถวล้วงไหในตุ่มน้ำมนต์โบราณนะคะ ขอเลขเด็ดนะคะ หลังจากเมียผู้ใหญ่บ้านถูกหวยงวดที่แล้ว10ใบนะคะ โดยพระพุทธเจ้าน้อยนะคะ หรือ BABY BUDDHA นะคะ ที่วัดอินทาราม อยู่ที่ตำบลเมืองใหม่อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ มีชาวบ้านถูกหวยลอตเตอรี่2ตัว95จำนวน10ใบนะคะ ซึ่งคนคนนั้นก็คือเมียผู้ใหญ่บ้านในละแวกนั้นเองนะคะ เมื่อชาวบ้านทราบข่าวนะคะว่าที่มาของ การถูกหวยในครั้งนั้นคือการมาขอพรจากพระพุทธเจ้าน้อยนะคะทำให้ชาวบ้านเดินทางมาที่วัด เป็นจำนวนมากเลยนะคะ ซึ่งสถานที่ของวัดนะคะได้มีไหนะคะที่ใส่ลูกปิงปองไว้นะคะ เขียนตัวเลข0ถึง9นะคะจำนวน10ลูก ลูกละ1เลขนะคะ ใส่ลงไปในตุ่มน้ำมนต์ขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งมีความสูงประมาณ80เซนติเมตรนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลาง90เซนติเมตรนะคะ ที่เดิมทางวัดอินทารามใช้เป็นตุ่มใส่น้ำมนต์ตอนปลุกเสกวัตถุมงคลและเจริญพระพุทธมนต์นะคะ ในพิธีต่างๆนะคะ ให้ญาติโยมตักไปดื่ม ตักไปกิน ตักไปล้างหน้าเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ แต่มาระยะหลังไม่ได้ใช้นะคะ จะทุบทำลายทิ้งก็เสียดายจึงนำมาใส่ไข่ให้ญาติโยมได้เสี่ยงโชคหาเลขเด็ดนะคะ ไม่ต้องไปขูดไม่ต้องไปทาแป้งเลอะเทอะนะคะ แค่ ตั้งจิตอธิษฐานจุดธูป3ดอกอธิษฐานขอโชค แล้วก็ล้วงมือลงไปหยิบไข่ ขึ้นมาครั้งละลูกก็ได้แล้วนะคะ โดยชาวบ้านที่อัมพวานะคะ บอกว่าทราบข่าวว่าวัดอินทร์สร้างพระพุทธเจ้าน้อย ให้พุทธศาสนิกชนกราบไหว้บูชาและมีคนโชคดีถูกหวย จึงเดินทางมาขอโชคบ้าง ตอนแรกก็ไม่รู้จักพระพุทธเจ้าน้อยคืออะไร เคยเห็นแต่พระพุทธรูปปางอื่นๆ แต่มาวันนี้เมื่อรู้ว่าพระพุทธเจ้าน้อยก็คือพระพุทธเจ้าตอนเด็กๆที่เกิด ความศรัทธา จึงมากราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาภอย่างไรก็ตามนะคะ เธอล้วงไข่แล้วนะคะ แต่ว่าก็ไม่บอกนะคะ กลัวเลขเคลื่อนนะคะ อยากได้ต้องมาขอเองประมาณนั้นนะคะ ด้านนางสิริวัลนะคะ เป็นชาวอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ บอกว่าทราบข่าวว่ามีภรรยาผู้ใหญ่บ้านมาขอโชคที่ พระพุทธเจ้าน้อยแห่งนี้นะคะ แล้วถูกหวยเยอะมากก็จึงมาขอโชคบ้างนะคะ เพราะลูกๆมีหนี้สินเยอะจึงเดินทางมากราบไหว้ พระพุทธเจ้าน้อยหวังปลดหนี้ให้กับลูกๆนะคะ ไม่เคยได้ยินชื่อพระพุทธเจ้าน้อย เพิ่งมารู้จักในวัดอินทารามนี่เองนะคะ โดยเธอบอกว่าครั้งนี้นะคะ เธอเสี่ยงโชคนะคะ เสี่ยงล้วงตุ่มน้ำมนต์นะคะ ได้เลข 37 นะคะ เธอบอกว่าตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ยึดมั่นในพระพุทธเจ้าน้อยนะคะ แล้วก็ล้วงไหนะคะ ล้วงไข่ในไหขึ้นมาได้ 37 นะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะสำหรับพระพุทธเจ้าน้อยหรือพระพุทธเจ้าปางประสูตินะคะ สร้างจากปูนปั้นความสูง 120 เซนติเมตรนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางฐานนะคะ 45 เซนติเมตรนะคะ น้ำหนัก 75 กิโลกรัมนะคะ ตามพุทธประวัติพระพุทธเจ้าน้อย คือเจ้าชายสิทธัตถะนะคะ เมื่อครั้งประสูติจากพระครรภ์มารดานะคะ ที่พระราชอุทยานลุมพินีวันระหว่างกรุงกบิลพัสกับเทวทหะนะคะ เมื่อเช้าวันศุกร์ขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ปีจอนะคะ ก่อนพุทธศักราช 80 ปีแล้วนะคะ แล้วเดินได้ 79 นะคะ โดยทรงมีสติระลึกทบทวนถึงเป้าหมายของชีวิตที่อุบัติมาเป็นมนุษย์ในชาติสุดท้ายนั้น แล้วประทับยืนยกพระหัตถ์ขวานิ้วชี้ขึ้นบนฟ้านะคะ พระหัตถ์ซ้ายนิ้วชี้ลงดิน นี่เลยนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ถ้าท่านไหนอยากไปขอโชคขอลาภไปกราบไหว้ขอพรพระพุทธเจ้าน้อยนะคะ ก็ไปได้นะคะที่วัดอินทาราม อยู่ที่อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ สวัสดีค่ะ